มาดูความเคลื่อนไหวในพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างที่มีสมาชิกพรรคคนสำคัญนั้นลาออกนะคะ โดยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ก็ยอมรับว่าเสียดายค่ะที่นายไตรรงค์สุวรรณคีรีนั้นลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีศักยภาพนะคะ แล้วก็ย้ำว่าเวลานี้ช่วงเวลาขาลงของพรรคนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาของการวัดใจสมาชิกพรรคก็เป็นได้ค่ะ แม้จะยอมรับว่าการไหลออกของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จะกระทบกับการขับเคลื่อนงานทางการเมือง แต่ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าทำได้แค่ตักเตือนไม่อยากให้ลาออก ก่อนจะย้ำให้เห็นถึงแนวทางการทำงานการเมืองในอนาคต เพราะหลายคนที่ออกไปแล้วอาจไม่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ
ผมก็ไม่อยากให้ใครออกนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีศักยภาพทั้งนั้นนะครับใครที่มาลาผมก็เตือนทุกคนว่าอย่าออกเลย เพราะว่าใครออกจากพรรคไปก็เท่าที่ดูมักจะมีปัญหาภายหลังทั้งนั้นแล้วก็ช่วงวิกฤตเวลาพรรคมีปัญหาไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักต้องยอมรับปัจจุบันนี้พรรคก็ไม่โดดเด่นมากนักก็มันจะเป็นการวัดคนกัน มันเป็นช่วงหนึ่งของธรรมชาติของการวัดความหนักแน่นมั่นคงของคนเหมือนกันแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้ แต่ว่าแน่นอนนะคนที่มาบอกกล่าวผมเนี่ยผมก็จะบอกเขาทุกคนว่าไม่อยากให้ออกนะเพราะว่าทุกคนพรรคถือว่ามีคุณภาพที่ออกไปพรรคให้เป็นรัฐมนตรีนะครับส่วนใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีของพรรคซึ่งแต่อยู่พรรคอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นนะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ถือว่าพรรคถือว่ามีศักยภาพ
ส่วนการขับเคลื่อนงานสภาในชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าเตรียมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาองค์ประชุมล่มค่ะ เพราะว่ามีกฎหมายสำคัญที่ต้องพิจารณาร่วมกันอาทิร่างกฎหมายการศึกษา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม รวมถึงการเสนอญัตติด่วนของฝ่ายค้านที่จะขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ